ช่องแคบกิบรอลตาร์จุดบรรจบของสองทวีปและสองคาบสมุทรที่ซึ่งเสาแห่งเฮอร์คิวลีสเคยยืนตระหง่านเป็นดั่งประตูสู่โลกที่ถูกลืม ท่ามกลางหน้าผาหินปูนสูงชันที่ยืนหยัดท้าทายกาลเวลามานับพันปี มีเรื่องราวมากมายที่ถูกคลื่นลมแห่งเมดิเตอร์เรเนียนกลืนกินจนเลือนหายไป แต่ตำนานที่เก่าแก่และน่าพรั่นพรึงที่สุดยังคงหลับไหลอยู่ภายในเงามืดของโพรงถ้ำโบราณ ถ้ำกอแฮม สถานที่ซึ่งนักโบราณคดีเชื่อว่าเป็นบ้านหลังสุดท้ายของมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล แต่สำหรับบางคนมันคือที่ซ่อนความลับที่ดำมืดกว่านั้น ความลับของวิหารต้องห้ามที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาสิ่งที่แม้แต่ทวยเทพยังหวาดกลัว ค่ำคืนนี้ลำแสงไฟฉายจากคณะสำรวจกลุ่มหนึ่งกำลังจะสาดส่องไปปลุกตำนานนั้นให้ตื่นขึ้น เมื่อลำแสงตวัดผ่านผนังหินที่ชื้นแฉะ เงาที่ทาบทับลงบนนั้นกลับไม่ใช่แค่ร่องรอยของธรรมชาติ แต่เป็นเค้าลางของใบหน้าหญิงสาวที่มีเส้นผมเป็นอสรพิษ มันคือภาพหลอนหรือเป็นคำเตือนแรกจากสิ่งที่ถูกผนึกไว้ในความมืดมาอย่างยาวนานกันแน่